ไพ่อยากจะบอกอะไรในความสัมพันธ์ของคุณในครั้งนี้นะครับคำพยากรณ์นี้มีผลภายใน1เดือนนะครับอ่ะนะใครที่ชมคลิปนี้แล้วนะครับ นี่ก็คือดวงชะตาของคุณนะครับนะ เพราะฉะนั้นแล้วนะครับ ให้ตั้งจิตเลือกไพ่มาครับนะฮะ1 2หรือ3นะครับอาจารย์จะจับไพ่ขึ้นมา3กองนะครับ นะว่าเดือนนี้ความสัมพันธ์ของคุณจะเป็นอย่างไรไพ่อยากบอกอะไรนะครับแต่ก่อนที่ไปรับฟังคำพยากรณ์นะครับกดไลค์กดหัวใจแชร์คลิปนี้ไปให้เพื่อนๆนะครับคอมเมนต์นะครับเพื่อรับพลังงานบวกๆนะครับและที่สำคัญดูดวงส่วนตัวมีค่าเปิดดวงอยู่ที่599 บาทนะครับ ใครที่เลือกหมายเลข1ครับมาเลยครับ นะครับ หมายเลข1ได้ไพ่8ไม้เท้านะครับได้ไพ่1 7เหรียญนะครับแล้วก็ได้ไพ่เดอะฟลูความสัมพันธ์ของคุณเนี่ยนะครับ ไม่ค่อยจะดีเลยนะครับเพราะต่างคนต่างอารมณ์ร้อนนะครับในช่วงนี้นะครับคุณต้องหันมาแคร์และเอาใจใส่กันมากขึ้นนะครับเพราะถ้าไม่งั้นเนี่ยอาจารย์บอกเลยว่าไพ่เตือนเลยนะครับว่าคุณอาจจะต้องห่างกันไปสักระยะหนึ่งก็ได้นะครับนะเพราะฉะนั้นก็ต้อง ค่อยๆปรับตัวนะครับ ใครเลือกหมายเลข2ครับ มาครับ นะไพ่อยากบอกอะไรในความสัมพันธ์ของคุณในเดือนนี้5ไม้เท้า3เหรียญนะครับ แล้วก็ ไพ่ใบสรุปได้ไพ่ นะ Queen of Pentacles นะครับเขาบอกว่าคุณเนี่ยให้เวลากับงานมากเกินไปให้เวลากับเพื่อนมากเกินไปนะครับ เวลากับครอบครัวค่อนข้างจะน้อยมากนะครับหรือเวลากับคนที่คุณรักน้อยมากเพราะฉะนั้นมีโอกาสที่ความรักของคุณนั้นจะถูกเมินเฉยกันได้นะครับ เพราะว่านะฮะจากไพ่ชุดนี้เนี่ยนะครับคุณต้องระวังเรื่องความสัมพันธ์แล้วล่ะนะครับต้องกลับมาดูแลเอาใจใส่และทุกอย่างจะดีขึ้นเป็นดีกว่าเดิมด้วยนะครับอ่ะโอเคนะครับ มาใครเลือกหมายเลข3ครับ ได้ไพ่8ไม้เท้าได้ไพ่ Knight of Pentacle แล้วก็ได้ไพ่ นะครับKnight of Swords นะฮะเพราะว่า นะไพ่ชุดนี้บ่งบอกเลยว่านะฮะ ความรักหรือคนรักของคุณต้องการการชัดเจนจากตัวคุณนะครับนะหรือว่าตัวคุณเองก็ต้องการความชัดเจนจากแฟนคุณเช่นกันนะครับนั้นช่วงนี้ต้อง take action กันบ่อยๆบอกรักกันบ่อยๆแล้วความรักของคุณนั้นจะดีขึ้นนะครับที่ต่างคนต่างนิ่งๆกันไปไม่ใช่อะไรหรอกครับเพราะว่าเขาก็รอดูว่าคุณจะบอกรักเขาไหมหรือเขาจะบอกรักคุณไหมอะไรประมาณนี้นะครับเพราะฉะนั้นนะฮะจากไพ่ชุดนี้บ่งบอกว่านะครับขอให้บอกรักกันขอให้เข้าใจกันและทุกอย่างจะดีขึ้นขอบคุณที่ตามรับชมนะครับผมขอบคุณที่กดไลค์กดหัวใจให้สวัสดีครับ